โยสสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเด่นไอตัวขี้ก้างชื่ออะไร
ชื่อแตงครับ
อิทาร่าไอ้ลูกออกไปดิ
<laughs>
อ่าคนที่สองครับอิตาโดริ
ยูตูน
กระปูครับ
ชื่อผมครับผมคนผมสุดหล่อคนคนดีคนเดิมครับเด่นครับ
สลอง สลองหัวฟ้า <laughs> โดนแย่งโดนขี้กังแย่งออกซิเจนตาย
<laughs> อย่าพูดมาคนที่สี่
<laughs> ส่วนผมเบียร์ครับผม เฮ้ย
คนที่ห้า
ฮะ
โอเคคนนี้ช่างเขาครับไป
ค่ะค่ะโอเคครับไปไปไปเราไปเถอะ
เริ่มเกมกันดีกว่า
เอา
ไปแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงมามามา
<laughs> คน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 ที่ห้าชื่อไอ้ปาล์มนะคนที่ห้าชื่อไอ้ปาล์ม
พี่พี่หันหน้ามาหาผมก่อนมาตัดภาพมัว
ว่า เฮ้ยเหี้ย
ดี
รอรอครับ
มาเดี๋ยวผมตัดภาพให้พี่เดี๋ยวผมตัดภาพให้
<laughs> คุย
สายนี้
เดี๋ยวตัดภาพให้พี่
สายการบินนี้ไหม
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
มามาเดี๋ยวตัดภาพให้
เราเราขึ้นขึ้นอันไหนดีอันนู้นเหรอ
คือเครื่องนี้ดีกว่า
นู่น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 
อันนี้เนี่ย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 มานี่มานี่มานี่
อันนี้อันนี้
อันไหนวะ
อันนี้ไม่มีคน
เอาไอ้ปาล์มมานี่มานี่ไอ้เหี้ยมานี่
เดี๋ยวโดนแย่งออกซิเจนตายอีก
พี่เวียเดี๋ยวตัดภาพให้พี่มาเดี๋ยว
ไงไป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 
ตัดภาพตัดภาพตัดภาพ
ไอ้เหี้ยโอ้มึงดูมึงดูมันมาดิโอ้
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคไม่เป็นไร
เด่นทำกดแคนยัง
มาตัดภาพพี่ เอ้ยไม่เอาเหี้ยเดี๋ยวโดนได้ออกซิเจนตายอีก
อะไรอะไรนะพี่
เฮ้ยมันอันนี้มันไม่มีให้แยก
กดแคนเด่นทำยัง
โปรแคนเหรอ
เออกดกดกด
เอาแล้วกูอ่ะกูไหนกูกูอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อยังยังยังไม่ได้ทำ
<laughs> ยังไม่ได้
เดี๋ยวทำให้
มาแล้วเนาะ
แล้วใครแม่งนั่งอยู่ตรงหน้าที่เหลืองๆวะ
กู
เออ
ไม่แล้วทำไมเรามาเยอะจังวะไอ้เหี้ย
โลก
อายมา
ก็กูไม่แก้
หาคน
คนในนี้ห้าคนแล้วก็คนนอกเอ้ยห้าคน ห้าห้า
ว้าว
โอ้กี่คนเนี่ย
มาครับ
สองสี่หก
โอ้ยโอ้ย
โอเคมันนะ
แปด สิบไอ้เหี้ยสิบคน
กูนั่งกับใครวะ
อ่ะแล้วทำไมพี่ค้างอ่ะ
กูนั่งเดี่ยว
รอก่อนพี่
อันหนึ่ง
กับพี่ก้าเลย
ไอ้เหี้ยพี่ค้างอ่ะมุมมองกูบักอ๋อนี่มาแล้ว นั่งไหน
พี่พี่นั่งกับสาวเหรอผมนั่งคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย
เออเออ
เอ้ยผมนั่งกับสาวอ่ะ
ไอ้เหี้ย <laughs> กูนั่งกับไอ้ตัวบิตตี
กูเนี่ยแหละนั่งคนเดียวไอ้
เดียว กูนั่งคนเดียวไอ้น้อง
เดี๋ยวกิจกรรมหน้านี่ต้องเอาจริงบ้างแล้ว
เออน้องสาวไปไหนมาจ้าให้พี่ไปส่งไหม
กิจกรรมหน้าเบลบังเล่นเลย
พี่จะ เอากิจกรรมอะไรอะพี่
ขับมันอ้วกไว้
มึงดูดิมึงดูดิมึงดูดิเปิดมาแม่งก็
กิจกรรมหน้า
แล้วบิ
บล็อกอิวอะไรไอ้เหี้ยมึงดู
ไม่ดี
เออทำไมกูต้องอยู่อ๋อไม่ใช่ผู้ผู้นั่งอยู่คน
เฮียเฮียได้โคตร toxic อ่ะ เฮียมัน toxic เลยมันบอก
มันบอกว่าอะไร
มาบอกอิว
อิ่ว
อยู่แม่มึงอะ
ไอ้เหี้ยมันได้นั่งข้างกูละอิวเลย เนี่ย
อ่าเงี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่มึงโดนแน่ อืมมึงจะอิ่วสมใจ
ไอ้เฮียนี่แขนโตข้างหนึ่งเนี่ยแปลกๆนะเนี่ย
เฮ้ยปาไม่เหี้ยไอ้สัตว์
อิ่วเอ้ยมามามายืนมามายืนกับมันมาเดี๋ยวมึงจะได้อิ่วสมใจอยากมึงอะ
มามามาเออเดี๋ยวก็จะไปจะอ้อยย้อยโอ้น้อง
โอ้ยแย่โอ้ยแย่
เราดูไม่ได้ครับ
โอ้ยแย่โอ้ยแย่
ดูดูไม่ได้ครับ YouTube ไม่ชอบ YouTube ไม่ชอบ
เดี๋ยวไม่ได้ยิน
เซนเซอร์เซนเซอร์ต้องหันมาแล้วก็เซนเซอร์เออแย่โอ้แย่โอ้แย่โอ้
อิวอิวอิว โอ้ย โอ้ย
อ้าวมันตะกาม
โอ้ my god อืม
เหี้ยดูไม่ ได้ครับ
Why are you guy here คืออะไรวะ
ดูไม่ได้ครับ YouTube ไม่ชอบดูชิวไม่ชอบ YouTube ไม่ชอบ
เบลอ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 
เอาพี่อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
มึงหยุดอย่างไหนสัตว์
มามามานี่มานี่มานี่กันมานี่กัน
อ่าว้าวว้าว
มานี่อ่ามาท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งเดินมาเป็นรายการของ เด็กเหี้ยนะเอ้ยไม่ใช่นะ เออว่าเออโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
วิจารณญาณไอ้สัส
ระวังพ่อแม่ตีด้วยโอเคไป
ระหว่าง
ดูช่องนี้อ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยนั่ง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 
ไอ้แก กูนั่งดีกว่า
เดินเดินไปเจ้า
กูอยากนั่งไอ
เอาเล่น
เฮ้ยผม
เดนไหนอ่ะ
ผมผมได้นั่งริมหน้าต่างอ๋อผมนั่งไม่ได้เออนั่งได้
นั่งไม่ได้พี่มานั่งได้ละ
เฮ้ย
พี่ผมได้นั่งริมหน้าต่างอีกแล้วอ่ะ
เล่น
ไอ้เหี้ยดูดูไอ้แตงนั่งดิโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ยี่ อันนี้อันนี้เขาซ้อมอันนี้เขาซ้อมรบปะครับเนี่ย
เนี่ย
นี่ขับเครื่องบินหรือขับเฮลิคอปเตอร์วะไอ้เหี้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอ้าว
อะไรเนี่ยอ๋อที่นี่มัน roleplay พี่
โอ้โอ้เขา roleplay โอ้
อ๋อ
roleplay ไปโอ้ โอ้ไอไอเหี้ยปาล์มไอ
พวกเราโลอะไรโลเลือน
รู้แม่งเลยอ่ะ
เหี้ยปาล์มไปจัดอีกไอเหี้ยปาล์มมาไปจัดอีกแล้วไอ้สัส
<laughs> โลเลือนนี่แหละ
เราเราเพจด้วยได้ไหมเราเพจด้วย
เฮ้ยมานี่พี่พี่มาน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 ี่
ว่า
โอเค
อะไรวะอะไรวะ
ลุงมีของดี
ไหนไหนไหนของนี่
แป๊บนึงเอากัน นี่เอามาสองมวน <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance.
เอออันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้หมายถึงเออ อ๋อนี่ไงไอ้นี่อะไรวะเออ
ท่อนล่าง
ยาดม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 
เอออย่าดมอย่าดมแม่สูดสูดแล้วเต็มปอดไงเออ
ตาตาตาโปสเซียนะครับอันนี้
ใช่ครับยาดม
อย่า
โฆษณา
โปยเออ
ตา
เขาเข้าเหรอ
ใช่
เยี่ยมไหม
เข้าไปแล้วเขาเข้าไปแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย
ได้กับ
เอออันนี้คืออะไรวะพี่
อะไรอ่ะมันบอกว่าเอ้ยฮะอันนี้ไงห้องห้องครัวมันมีมันต้องมีคนนึงทำน้ำหกไอ้เหี้ยแล้วเราก็ต้องไปเอาไม้กวาดมากวาด
อ้าว spoil spoil
มากวาดน้ำไอ้เหี้ย
spoil
เออใช่ครับขอโทษครับลืม
<laughs> เอ้ยอะไรเนี่ย welcome to อ้าวกดไม่ทันแง
ปาล์มมึงทำอะไรในห้องน้ำ
ฮะ
ไม่เล่น
เฮ้ย เอ้ย
เลย
ทำไรอ่ะ
เอามาจาก
ซักเป้าเปล่าซักเป้าไปหนิซักเป้าไปหนิ
ความทุกข์ยากความงอแง
ไว้แกวกวาดอันนี้ไปตีหน้าใครนี่ มึงใครเนี่ยแม่กันดำเนี่ย
นี่ ไอ้แว่นดำนี่ใครเนี่ยคนตาบอดด้วยไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยพี่พี่ใจเย็นเอ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูไปเรียนดิ
เฮ้ย นี่ดูนี่ดิมีคอมเกมเมอร์ด้วย
เฮ้ยพวกพวกเข้ามาในห้องน้
ไหนวะ
มาละ
ำฮัลโหลพวกมึงเข้ามาในห้อง
ไปไปดู
เหมือนเป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลย
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีร้านเกมร้านเกม
เฮ้ยรัดเกมรัดเกมรัดเกมผมจอง
ไปเจ๊หลังไป
เกม
ต้นนี้ผมจองต้นนี้
ไอ้กองตรงนี้กองตรงกองตรงนี้
เฮ้ยผมจองผมจองแล้วไปเลยไปเลยนู่นๆไปเล่นด้านหลังเลยนู่น
เออ ตรงแล้วผมมาก่อนผมเข้า
เข้าเลย
ไปเลย
มาก่อน
เข้าเลยเข้าเลย
ไปเลยไปเล่นด้านหลังเลยอะไรผมมาก่อนไปเลย
ถามไปเดี๋ยว ผมมาก่อนด้วยผมเลย
อะไรอะอะไรอะ
ผมมาก่อนเด้อ
อะไรอะ
คุณจะดู
โอ้ย
เอเลี่ยนผม
หนังโป๊ใช่ไหมครับคุณจะดูหนังโป๊ใช่ไหมครับผมรู้นะ
เลย ไป ไปผมมา
โอ้ยโอ้ยกำลัง
มันก็ดูเหมือนกันไม่ใช่หรอ
อะไร
ผมกำลังซอยแล้วครับฮะ
เอเลี่ยน
อืม
มีทิชชู่ไหม
โอเคไป โอ้ย
เฮ้ยน้ำน้ำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้อ่ะ โอ้ยน้ำโอ้ยน้
น้ำอ่ะ
<laughs> ปาล์มจำได้พอทำน้ำหกแล้วโดนสั่งเก็บ
อยากกินน้ำอ่ะพี่
อืม
น้ำหิวตีนวัยรุ่นอย่าอะไรเมื่อไหร่จะโดนตีไอ้
แป๊บนึงแป๊บนะเดี๋ยว
ำอ้าวไอ้แตงหาย
ฮี ผมขอโทษผมก็อยากแดกน้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยน้ำแตกน้ำแตก
ำ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยูทูบไม่ชอบยูทูบไม่ชอบยูทูบไม่ชอบ
น้ำแตก ยูทูบไม่ถูกใจสิ่ง
อาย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 ภูอย่าพูดงั้น
เฮ้ยผมทำน้ำ
ยูทูบไม่เออ
โอ้ยตัวมัน
ผมพี่
แก้วแตกแก้วแตก
บังหยิบไม้กวาดไม่ได้ <laughs> หยิบไม้กวาดไม่ได้ตัวมันบัง
เฮ้ยมึงก็อย่าบังดิ
เอาไอเด่นไอเด่นได้ได้มาไอเด่นได้มอบหมายงานเฉยเลย
เฮ้ยมึงก็ออกไปดิเฮีย
ใครทำน้ำหกใครทำน้ำหก
ไอเดียนทำน้ำแตก
เออผม ผมก็อยากกินน้ำ
หกหก ยูทูบไม่ถูกใจสิ่งนี้พี่
ก็อยากกินน้ำเฉยๆเองเฮ้ยมึงปากดีว่ะไอ้ไม่ใช่ครับ
ใจเย็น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 
อ๋อแม่ง
ไม่ใช่เขาโดนเอาออกแล้ว
เฮ้ยปาล์ม
ทำ
ปาล์มมึงมึงต้องไปทำอาหารแล้วเพื่อนกูฝีมือมึงสุดยอดมากตั้งแต่มึงเคยขึ้นมา
ใช่เหรอเขาโดน
ไอ้
รอบนั้น
กูไม่อยากโดนถ้าไม่ไม่ไม่ถามกูโดนฆ่าได้เลย
เอ้า
อ่าเจ็ด
โดนเอาเอ้ยพี่ผมผมทำไมคนนี้เขาดูคุ้นๆวะเนี่ย
งานโรนัลโด
เออมึงอย่าอย่าไปนั่งตรงอย่าไปนั่งตรงเก้าอี้ประธานาธิบดีนะเว้ยไอ้แถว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 ตัวด้านหน้าอย่าไปนั่งนะนั่งแล้วโดนสั่งเก็บไอ้เหี้ย
โตโน่
คือไงว่า
มันกูไปนั่ง
อืม
สังเกตโดนอย่าบอกนะโดนอันนั้นอ่ะ
เออ
โดนบงเหรอ
ใช่โดนบงเลยอ่ะแล้วก็แบบแหลกกลายเป็นเหล็กเก่าอันนี้คือข้อเตือน
โอ้ย
ไป
ไม่ไม่ได้
ไป
spoil ครับผมเตือน
บอย
My name Cristiano Ronaldo
แต่ President of Robloxian
ไม่ใช่ ไอ้แตงมานั่งนี่แตงอย่าไปนั่งเดี๋ยวมึงก็โดนเก็บหรอก
ไหนมานี่เพื่อน
แตงมานี่แล้วน้อง
เดี๋ยวมึงเห็นคนข้างหน้ากูเปล่าเดี๋ยวมันจะดูกูสั่งเก็บแล้ว
ไปนั่งข้างๆ ไอ้แค่นี้ที่มันยูพีเวียไปเนี่ย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนู้นตัวนู้น
อ่ะ
ไอ้สองพันสิบห้าไม่ได้แต่ง
มันมาหากูทำไม
ชอบไหมถูกใจ
โอ้ยเหม็น
เฮ้ยอิว
<laughs>
บอกพี่บอกอิวอิวอิวคืออิวไม่
ไอ้ มันคือ
อะไรอ่ะ
เอาพี่ toxic พี่ไม่ใช่คนนี้เขาไม่ใช่เขาเลือกตั้งใหม่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
อะไร
ไอ้เหี้ยนั่นมันก็ roleplay เกินมึงถ้ามึง roleplay ขนาดนั้นมึงไม่นั่งเลยไอ้เหี้ยเหยียบบนโต๊ะ
เออมันโล
อะไรอยู่จัง
roleplay จนน่ารำคาญ
เอาเอาเอามันมาอะไรกูเนี่ย
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยมีคนโดนใช้อะ
นั่นแหละ
ใช่เหรอ
โดน
เออเนี่ยมีคนโดนใช้ไปทำอาหารแล้ว
เรียบร้อยเจโน่
ไม่ทำโดนฆ่าแน่น้อง
เออไม่ทำมันโดนสั่งเก็บไอ้ยำมันโดนมันโดนโยนออกจากเครื่องบินแน่นอน
โน่ ชื่อไม่ชื่อ ชื่อเจโน่โน
มันมันเชฟคนก่อนไง
อ้าวเหี้ยหัวร้อน
จีโน่เดอะสแน็คแล้วไอ้ไอ้เคียนั่นมันเป็นอะไรนะไอ้เคียไอ้เคียเบียวน่ะ
ไป เลยรอดูเลยรอดูมาทำ
ใจเย็น
มึงดูไอ้ตัวที่มันอิว
อาหาร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
พี่เวียดิเรื่อง
ยูทูบ ไม่ชอบ
เรื่องโคตรเบียวอ่ะโคตรเบียวอ่ะ
ไปกอดอกแอคสักทีจีเอกเอก
แอคเลย
เอก
อืมแอคเลย ยูทูบไม่ชอบ YouTube ไม่ถูกใจสิ่งนี้
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ชักว่าบ่อยแขนซ้ายโคตรใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดี YouTube ไม่ชอบ
เป็นเดย์
เออเหี้ยทำไมแขนมันใหญ่ข้างหนึ่งวะ
<laughs> เย็นนี้ชักบ่อยอะเฮ้ยอันนี้คือ
เออ
ชักผ้านะครับซักผ้าซักผ้า
เดี๋ยวซักผ้าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ยชักกับซักต่างกันนะครับน้อง
สาวกู กูได้ยินว่าชักไม่ใช่เหรอวะ
ครับ
พูดไม่ใช่หรอไอ้สัตว์
ใช่ซัก
ไม่ไม่ไอ ไอเอเลี่ยนนี่มันพูดเป็นซัดพี่มันพูดเป็นซัด
แล้วผมพูดว่าซัก
อ๋อ อ๋อพูดไม่ชัดโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
มันพูดไม่ซัดครับ
พูดว่าซักอ๋อพูดว่าซัก
อันนี้มันชอบอันนี้มันก็มันชอบซักนะครับชอบซัก
<laughs>
ซัก
ไอ้ซักเดี๋ยวเนี่ยไอ้ซักเยอะ
ฟังดิดิ ซักไม่ใช่ชัก
เฮ้ย ฮัลโหลมองตรงมือเอเลี่ยนดิหนักกว่าชาร์กอีก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยยูทูบไม่ชอบ
ยูทูบไม่ชอบไม่ใช่ยูทูบไม่
เฮ้ย
เขาไม่เห็นเขาไม่
ชอบ
รู้ไม่รอบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รู้ไม่รอบพี่พี่หันไปหันไปรู้ไม่รอบรู้ไม่รอบ
เขาไม่เห็นอย่ามอง อย่าอย่ามองอย่ามองพี่อย่ามองอย่ามอง
เอาเอาไม่มองไม่มองไม่มองอย่าดูไม่ชอบโอเคอย่าดูไม่ชอบ
ยูทูบไม่ชอบยูทูบไม่ชอบ
เออไม่รอบเออไม่รอบ
ยูทูบยูทูบแบน ยูทูบแม่งยิ่งปกติอยู่
ไอ้เขียน butter จะใส่อีโมจิชีสไอ้สัส
นะ
ไอ้ครีมช่วยกูตีตัวเฮี้ยนี่หน่อย
อุ้ยอะไรอะแกงอะไรเนี่ยไม่น่ากินเลย
โอ้ย
เอ้ยนั่ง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 
เอ้ยไม่ใช่ นั่งข้างกันเถอะ
มาแล้วมันนั่งข้าง ไอ้นี่ก็โดนเรียกกินน้ำปรับยังที เอาแย่งงไปไอ้
อ่า
ดังนิ่ง
ผมกินอาหารใต้โต๊ะครับผมกินไอ้ผู้
อ่า
ไม่นั่งไม่นั่งโดนนะไม่นั่งโดนนะระวังนี่ไง
โอ้ยภูมึงจะย้ายทำไมล่ะ เฮียภูโดน
ไม่มีมารยาทในโต๊ะอาหาร
ไอ้น้อง
เฮ้ยดูดูกูดิ
แชร์จอหน่อยพี่
อาหารใต้โต๊ะอาหาร
เรียบร้อยภูสั่งเก็บ
ไอเด่นแชร์เลยเด่นพี่แชร์ไม่ได้
เออเพื่อนกู ไอ้
ไอ้เหี้ยปักต่อยหน้าไอ้ไอ้นั่นด้วย
แชร์เหรอให้แชร์จอให้ดูเหรอ
เออได้
เออ
มา
กำลังดูพี่คิม
เพื่อนกู
นั่ง
เออเพื่อนกู ไอ้
เรียบร้อยนะ
มันฆ่าพวกเราอ่ะไอ้
ไม่หาย
เอ้ยมันฆ่าว่ายังไงเนี่ย
ไปห้อง
ปล่อยแม่งพี่เราไปพร้อมกันเถอะผมว่าแขนจะขาด
เมื่อกี้คริสติโน่โรนัลโด
ไอ้จองจองโต๊ะโต๊ะจองโต๊ะอยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกัน
นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้านเกม
ร้านเกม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 
พี่เอ้ยกูขอนั่งนี่แตง
ไอ้เกม
ใช่ผมอยากเล่นเกมผมอยากเล่นไอ้เนี่ยไอ้ฟอร์ด ผมได้ยิน
สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงออกไปดิ ไอ้เด็กกบ
เอ้ยมันกดได้ด้วยมันกดกดที่คอมได้ด้วย
ไหนกดทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เล่นอะไรอะไฟเอ็มบ้าฟู
<laughs>
ไอ้ฮาฟู
ทำไมคีย์บอร์ดเป็นเงี้ยพี่
คีย์บอร์ดรุ่นใหม่อะ
กดกดทีกดแป้มอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยกดกดทีไม่เขียนหมดเลยโอ้ยคอมเปลี่ยนสี
เอ้ยนี่เลย
สี
เอ้
เปิดไฟ
ม่วงให้มัน
ยเอ้ยเอ้ย
ดิสโก้
ให้มันเป็นสีม่วงให้มันเป็นสีม่วง
ไฟดิสโก้ไว้เนาะ
กดกดไปกดไปเรื่อยๆอ่ะ
ทำไมต้องเป็นสีม่วง
กูไม่รู้กี่เม็ดชิง
แม่มื้อเย็น
เฮ้ยกูเข้ามาตายแน่เลย
นั่งนั่งนี่เลยนั่งนี่ เขาได้เขาไม่ว่า
ร้านเกม
สวัสดีครับผม
อ่ะไปไหนแล้ววะรอด้วยดิ
ทำไมคุณหน้าแดงจังเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราไปทำแบบ skin ใหม่
มึงต่อยฆ่า
เอ้ยประธานาธิบดีตัวอย่างเนี่ย
ฆ่าเพื่อนกู เฮ้ยเอ้ยอะคำว่าฆ่านี่ YouTube ไม่ชอบเปล่าวะ
อ่าไม่ได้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 
เจ็ด
อ้าวเนี่ยผมเก็บได้แล้วเนี่ยหนึ่งอัน
ยูทูบพูดได้ แต่ติ๊กต็อกพูดไม่ได้
เก็บกุญแจ
มันต้องให้เก็บกุญแจข้างล่างแบบนั้นนะ
โอ้อมไม่จ้ะ
ไอ้เหี้ยปาล์มไอ้ซ่า
อมไม่
อมไม่ง
เออไอพี่พี่เอาจะแต่อ๋อ
หากุญแจหากุญแจ
ไอ้เหี้ยยูทูบไม่ชอบยูทูบไม่ชอบ
ขอสักทีเถอะวะ หน้าแดงเชียวไอ้ไม่ใช่นะไอ้เหี้ย พี่พี่มองอะไรอ่ะ
ยูทูบไม่ชอบไอ้ยูทูบไม่ชอบกูมองมองกันใหม่
พี่พี่แงแงนขึ้นไปบนฟ้า
นี่กูไปยืนอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ไปไปแล้วพี่เบดรูมอ้าว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูคิดหาเอ๊ะ
เฮ้ยเราเรานอนนี่แหละเรานอนนี่เรานอนนี่แหละเรานอนนี่แหละ
มันมือ มันมือเลยทีนี้คือสยองสี่ลุมหนึ่ง
<laughs>
เอ้ยสี่ลุมสาม
ยูทูบไม่ชอบยูทูบไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
ใครจะเป็นใครจะเป็นรุ่นพี่ผมผมจะได้เข้าไปอยู่ในตัว
นี่ผมได้สะเอิมได้สองอันแล้วของฮิม ไอ้น้องมีเตียงหนึ่งเตียง
ยูทูบไม่ปลื้มยูทูบไม่ปลื้มสิ่งนี้น้อง
ได้ได้หลายท่าเลยทีนี้ โอ้โห
เป็นท่าเยอะ
โอโนรันเดอะ ไอ้เหี้ยมึงสปอยอะอย่าอย่าอ่านอย่า ยูทูบไม่ชอบ เออ ประธานาธิบดีมันจะมาอยู่อะไรข้างข้างห้องแล้ววะ
แต่มันจะสะว่าแล้วมันก็จะอ๋อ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 
มีคน spoil
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้บ้านโรเพ spoil อ่ะ
เฮ้ยบ้านเราเพ โอ้ยพี่
พกบ้างเราไผ่
เรามานอน นอนกันเถอะ
ผมว่านอนฝันไปได้เลย
แต่มันก็เรียกว่าพก แต่มันก็เรียกว่าพกเดียว
ตื่นนะ
เหี้ย
นอนฝันเห็นตูด
มันเอาขนาดไหน ก็ยังไม่อยากโบ
ตูด
ตูด I can sleep the is the ป๊อปป๊อปปุย
ตูดเยอะ ตูด
about is by the บาบาบุยอืมเฮ้ยนี่ไงหำเนี่ยหำ
ตามซิกแลน
ไป the ทำช็อกโกแลต
เกิดแค่ เราไม่รู้จัก
ทำช็อกโกแลต ไอ้เหี้ยยูทูบแม่งต้องตัดบ่อยอะเชื่อพี่เวียตัดบ่อยแน่อะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีเฮ้ยเหรอเหรอตรงหน้าต่าง
พี่เวีย เฮ้ย เฮ้ยพี่
ไหน
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวไอ้ฟิว
เฮ้ยเฮียไอฟิว
ไอ้ฟิวมา
ไอฟิวมาไหนวะเฮ้ยไอฟิวนี่มันฟิวนี่วะ
มา
ทุกคนครับระวังนะครับ ไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่า อย่าไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน มันบ้าไอ้เนี่ย ทุกคนระวังนะครับ
โอ้ย it's monster
คราวที่แล้วมีเด็กโดนแย่งออกซิเจนตายส่วนชาตินี้
เฮ้ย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 
ไอ้ยังไม่ติดกระดาษไซ
ไอ้ อย่าโดนไฟอย่าโดนไฟอย่าโดน
อ่ะใครตายใครตายใครตาย
เย้ยูทูบไม่ยูทูบไม่เพิ่มยูทูบไม่เพิ่ม
เฮ้ย
เอ้ยกูไปเลยกูไปเลย
ไอ้ปาล์มเพื่อนกูอยู่ไหน
หนีอ้าวพี่ปาล์มไม่นะ
No ไอ้ปาล์ม
เฮ้ยอันนี้ต้องเก็บไปด้วย ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ปาล์มเพื่อนกูอยู่ไหน
กูจากเรื่องนี้ไปแล้ว
เอเลีย
ไม่นะ ไม่นะเพื่อนกูตาย
กูอยากจะให้กูแค่จะบอกว่าเอเลี่ยนมีจริง พี่ ไปไหนอะ
ส่งฮอนปีบ
กูจะกูจะไปตามเพื่อนกูยอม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 ไม่ไปหรอกไอ้สัตว์อ้า
เข้าห้องเออ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง
พี่
เราเสียเพื่อนไปสอง
ใช่เหรอ
เออขึ้นที่สูง
คนเนาะ
ไอ้แตงแตงแตงขึ้นนี่ฝั่งดิเอ้ามันขึ้นมาได้ไงวะเหี้ย
ขี่ไอ้
Get up เนี่ย
คน
เฮียกูกลัวพูดแล้วเดี๋ยวพี่เวต้องไปตัดอีกไอ้เหี้ยไม่พูดดีกว่า
นี่ไปยังอ่ะ
เราจะพูดแบบสุภาพนะครับ
เฮ้ย
เออ
ทุกคน
อย่าไม่เตะ อย่าไม่เตะ
เร็ว
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ไซ อย่านะ
เดี๋ยว
ร้อยจะไปตีละ
เออ อะไรวะ
ก่อนนั้นเราย้าย เฮ้ยเราย้ายมันนรกเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่นรกที่เดิม
อุ้ยไฟหายไปแล้ว
เฮ้ย มันหายไปได้ไงอ่ะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
พี่หันตูดมา เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยกูไม่หันไอ้เหี้ย
โอ้ยตะบะกุยตะบะกุยตะบะกะเกเตอร์โอ้ยไอ้ยี่นี่มันด่าพี่ด้วย
<laughs>
เล่นหน้าเดีย
ไม่พี่เล่นกันชินอยู่
ฮัลโหล
เทียนทำอะไรอยู่อ่ะเทียนทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮัลโหลวันตะฟักเกอร์
เราควรรับสายโทรศัพท์
พี่มันกดได้ด้วย เฮ้ยเมื่อกี้พี่ต้องไปไอ้นี่อะไรตัดอีกแล้ว
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เล่น
ไอเทียนขี้อยู่เหรอ
สวัสดีทุกคน
Yes
ไอ้เหี้ย
จะซักว่าวอยู่จะซักว่าวอยู่
เออไอ้ชักว่าวเนี่ยมันอยู่ในห้องน้ำก็ได้เสียง
เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอเจ
ไอเด่น
มึงไง
สซักโก้อยู่ไอเจสซักโก้อยู่
มึงอะมึงไงมึงอะ ไอ้นี่
ฮัลโหล
ไอเด่น
มึงไงอยู่ใน
ฮัลโหล
แม่งเอาจนหลอนแล้วนะ
ห้องน้ำอะไรมึงไงอยู่ในห้องน้ำมึงไงอยู่ในห้องน้ำเสียง
ต้องเก็บกระดาษ
ไม่อยู่หน้า
ก็รู้เลย
ไอเจสอะทำอะไรอยู่เทียน
ห้องน้ำ
ไอ้เหี้ยชักว่าวไอ้เหี้ย
เจอเจออะไรก็ไม่รู้อะ
ไอ พูดเยอะไม่ได้แก YouTube ไม่ปลื้ม YouTube ไม่ปลื้ม
มีตั้งตัดออกเยอะเลย
ฮัลโหล เนี่ย
ใช่
อาบน้ำแป๊บ
พี่เราเหลือกันกี่คน
เองฮัลโหล
เราเรามาห้า หายสองเหลือสามครับน้อง
มึงดูกู กูมาเออ
เออผมว่า
ไอแตงตายยัง
กระดาษอะไรไม่รู้
ผมว่าต้องมีคนตายอีกอะ
เอ้ย
มานี่มันมีกระดาษอะไรไม่รู้
อะไร
ไอ้เหี้ย เก็บไม่ทัน บอกว่ามันมีกระดาษไอ้
กระดาษแจกวาร์ปเปล่า
มัดกระปู
กระดาษ
มัดกระปูซัมโป
กระปู
สมัด
<laughs> You are my friend
ไม่ได้หรอกรอบนี้
อ้าวบอกลูกกระโดดกระโดด
เนี่ยเก็บ
ค่ะ
ไม่อะไรอ่ะ โอ้โห no don't let him อะไรวะ ไอ้แตง
ตัวเลือด
อย่าให้คน
มาเร็วอุ้ย
ไปไหนอ่ะ
อย่าให้คน
อุ้ยอุ้ยด้านหลังอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงไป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 
วัดเอา ไอ้ช่วยอย่าไม่ติดกระดาษทราย
ลูกน้องไอ้ฟิวมายี่ลูกน้องไอ้ฟิวมา
อุ้ย
เต
ไอ้แตงไปไหนอ่ะ
เต เต เตเต
แตง
คนหนึ่งผมไล่ผมไล่เก็บผมไล่เก็บของอยู่มันมีของตกพื้น มันมีมัน
พี่
ไอ้แตงได้
มีกระดาษ
รีบมาเร็ว
แล้วไอ้น้อง
เร็ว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 
เข้าห้องเลยนี่เข้าห้องประธานาธิบดี อ้าวมันมา
โอ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย <laughs> มันตาม
อ้าว
มันตามไปตัวที่มันด่าพี่อะ <laughs> เป็นไงล่ะอย่าอี้ไอ้น้อง เฮ้ยมันเดินมันดูได้
เฮ้ย มันตามไปแตงมันตามไปแตงมันตามไปแตง
ไอ้แตงเพื่อนกู เพื่อนอย่าตายเนาะ
เฮ้ยมันมาเออมันตามไปคืออะไร
มาแล้วมันมาแล้วมันตามเอ่ออับเบอร์ยาบอยอ
เฮ้ย the door is open อะไรอ่ะ
มันหายไปแล้ว พี่
get in
เอาพี่แล้วไอ้ไอ้ขี้ก้างอะ
ไอ้แตงอะเฮ้ยไม่แตงไม่แตงไม่ตาย
ไอ้แตงเพื่อน
อ๋อผมเจอกระดาษมันเขียนบอกว่าห้ามเชื่อคนที่เชื่อสักอย่างอ่ะ
ฮะ
อาจจะเป็นแบบเหมือนรอบที่แล้วที่เราห้ามเชื่อไอ้เฟรนช์ฟรายอ่ะ
เงี้ย
เฮ้ย ไอ้เฮียนี่
เหี้ยประธานาธิบดีกะ
อีวิ่งไปเลย อี ดับเบิลยู อ่า เฮ้ยอย่า อย่าฆ่าเขา
ไอ้นี่มันเป็นคนชั่วเจอกระดาษกูเจอกระดาษเขียนว่า
อย่า ใคร อย่า อย่ายิง กูขี้เกียจไปอัดใหม่ <laughs>
ต้องยิงใจชุดหมวกเออกูขี้เกียจอ่านใหม่ยิงใจชุดหมวก
ยิงยิงมัน
ใช่เหรอยิงเหรอ
มันต้องยิงมันต้องยิงมันต้องยิง
ใช่ใช่ เราเจอเราเจอกระดาษเขียนว่า
ไม่ยิง ถ้าไม่ยิงมึง
ต้องให้
ยิงมัน
จะไม่ยิงได้อัดใหม่แน่ไม่เอามานาน
ลากหัวคมๆแบบไม่ไม่พูด
วิ victory victory เพราะว่าเขาเจอโน้ตที่มันเขียนว่า do not trust him ก็คือห้ามเชื่อใจพวกเคียเนี่ยเออยิงแม่งเลยยิงมันเลยยิงมันดิ
อ้าว
อ้าว
ยิงมันดิยิงอะไรล่ะเออสวย
อ้าว อ้าว อ้าวชิบหาย อ้าวกูนึกว่าจะยิงไอ้หมวก อ้าวเหี้ยเรียบร้อยหน้าแดงเลย
ว้า เรียบร้อย อ่ากูกู
เป็นไงชิบหาย เอ้จบเกมไอ้น้อง
ใครมั่งอะใครตายมั่ง
อ่าโดนกูเทคสองเลย
เออ ใจเย็นพี่ชายเราคุยกันได้ ไอ้น้อง กูก็นึกว่าจะยิงไอ้หมวกไอ้เหี้ย ยิงไอ้เหี้ยนี่ตายห่าเลยโง่
ใครยิงใครตายมั่งเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ยิงประธานาธิบดีตายไม่ไม่ได้ยิงไอ้หมวก
หน้าแดงเลย
หน้าแดงเลย ไอ้แตงเราตายแล้วเว้ย
เรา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 ชิบหายกันหมดละ
ไอ้เหี้ยเหมือนตาแรกเลยตาแรกกู
อะไร
bad ending
น่าเรียบร้อย
ตาที่สอง
จริงไอ้เหี้ยตอนตอนนั้นมันก็แบดจริง
โอ้ ไม่ได้ใจ โอ เคเรียบร้อยจบครับอย่างนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด
ตายมั่งครับมีใครตายมั่ง
ไลค์ ใช้แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้ไปละไอ้น้องจุ๊บอ่ะ
อีก อัน